สวัสดีครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างครับผมวันนี้นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การ unbox สินค้าชนิดใหม่นะครับผมของทาง Pumpkin เราอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้านะครับผมที่ทาง Pumpkin ของเรานั้นนะครับผมได้มีการคิดค้นนะครับผมหรือว่าออกแบบขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้คุณลูกค้านะครับผมนั้นไปใช้งานเรียกได้ว่าสะดวกสบายเพิ่มขึ้นนะครับผมกับอุปกรณ์ไร้สายนั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นปืนฉีดน้ำรุ่นไร้สายนะครับผมที่อยู่ทางขวามือของผมหรือซ้ายมือของท่านผู้ชมตรงนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้คุณลูกค้าหรือท่านผู้ชมเนี่ยได้รับความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเป็นรุ่นที่เป็นใช้แบตเตอรี่เท่านั้นนะครับผมไม่จำเป็นต้องต่อสายไฟให้วุ่นวายรวมถึงพกขวดน้ำเสียบไปใช้งานได้ง่ายๆด้วยเรามาดูกันดีกว่าครับว่าข้างในนั้นเป็นยังไงนะครับผมแต่แนะนำให้รู้จักกันก่อนนะตัวนี้คือปืนฉีดน้ำไร้สายนะครับผมเป็นหนึ่งในซีรีส์ Infinity Power Share ของเรานั่นเองนะครับผมก็คือแบตเตอรี่ของเขานั้นสามารถนำไปใช้กับอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ใน Infinity Series ได้นะครับผมรหัสสินค้าของเขาคือ ห้าศูนย์สามสองหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ห้าศูนย์สามสองศูนย์ นะครับผมสองตัวนี้เนี่ยข้างในจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมแต่จะแตกต่างตรงที่ว่าตัว ห้าศูนย์สามสองหนึ่ง เนี่ยจะมีแบตเตอรี่ด้านในให้นะครับขออนุญาตแกะชิ้นเดียวเนาะเพราะว่าข้างในเหมือนกันจะมีแตกต่างแค่แบตเตอรี่นะครับผมจะขออนุญาตแกะตัวนี้นะนะครับผมมา น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับผมมากันเป็นทั้งเซตแบบนี้อืมบอกเลยนะ ว่าดีแม้กระทั่งแพ็กเกจอะผมพูดเลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเป็นกล่องเนี่ยนี่ มาเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยครับกระเป๋าก็ <coughs> สวยงามแล้วอะผมบอกเลยนี่ นี่เป็นกระเป๋ามีหูหิ้วเห็นปะเวลาไปไหนมาไหนก็พกไปทั้งกระเป๋าแบบนี้ได้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะมาดูข้างในกระเป๋ากันดีกว่า <coughs> นี่ทาดา ว้าว <coughs> นี่ครับผมเห็นปะจัดมาเป็นแพ็กเกจอย่างดีมากครับผมข้างในกระเป๋าเนาะเรามาไล่ดูกันดีกว่าว่าข้างในกระเป๋าตัวนี้มีอะไรบ้างขออนุญาตวางไว้ด้านข้างแล้วเดี๋ยวหยิบมาให้ดูทีละชิ้นละกัน <coughs> เบื้องต้นทั่วไปก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นวารันตีนั่นเองนะครับผมหรือตัวใบรับประกันตัวสินค้าของทาง Pumpkin เรานะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของนี่เป็นคู่มือการใช้งานนั่นเองนะครับผมก็จะบอกสเปคบอกรายละเอียดบอกวิธีการใช้งานแต่เดี๋ยวยังไงเราคุยกันในคลิปนะครับครับผมอ่ะอุปกรณ์ต่างๆกันบ้างดีกว่าจะเป็นปืนฉีดน้ำได้อย่างไรถ้าเกิดว่าไม่มีสายยางที่เป็นสายยางฉีดน้ำนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะให้ความยาวถึงห้าเมตรเลยนะครับผมสามารถเอาไปใช้แบบจุ่มปลายทางที่เป็นตัวถังนะครับผมหรือจะเป็นที่บ้านมีบ่อน้ำมีสระน้ำก็สามารถเอาตัวนี้ต่อเชื่อมต่อกับตัวปืนแล้วก็จุ่มไปที่ตัวถังน้ำได้อันนี้คือถังน้ำนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเผื่อว่าคุณลูกค้าเนี่ยที่ต้องการที่จะ ใช้น้ำในปริมาณที่มากหน่อยนะครับผมนี่แวบอ้อ นี่เป็นเป็นถังน้ำเนาะที่มีให้มาในตัวเซตสามารถใส่น้ำแล้วก็หิ้วไปใช้ในการฉีดทำความสะอาดนะครับผมได้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเอาไว้ติดกับตัวปลายสายนะครับเพื่อที่จะเวลาต่อไปปุ๊บเนี่ยแล้วเราจุ่มลงไปตรงปลายทางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสระน้ำเป็นคูคลองข้างบ้านพวกอะไรพวกนี้ก็ไม่เป็นห่วงว่าจะมีเศษฝุ่นเศษตะกอนเข้าไปที่ตัว เครื่องทำให้เครื่องเสียง่ายนั่นเองนะครับ ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นตัวท่อต่อนะครับผมที่ทำให้เวลาที่เราฉีดน้ำเนี่ยสามารถฉีดได้ไกลขึ้น ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับใส่สบู่ลงไปนั่นเองนะครับผมใช้ในการฉีดทำความสะอาดนะครับผมเผื่อใช้ล้างรถล้างพื้นก็ใช้ตัวนี้ได้ ต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสายยาง อันนี้จะเป็นตัวต่อสั้นเนาะ เวลาถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้กับขวดน้ำครับแบบขวดน้ำอัดลมอะที่เป็นขวด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรแบบนั้นอะเราสามารถเอาสายตัวนี้เสียบแล้วก็ต่อที่ตัวหน้าปืนได้เลยเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ อันนี้เนี่ยเป็นหัวที่เรียกได้ว่าใช้หันแบบเนี่ย สามร้อยหกสิบ องศา มัน มันสามารถหมุนได้ เดี๋ยวจะต่อประกอบปืนให้ดูนะครับ ถามว่าเอาไปใช้อะไรทำไมต้องมีนะครับผม เวลาที่เราล้างรถไง เราจะช้อนลงไปทำความสะอาดตรงบังโคลนล้อใต้ท้องรถใช่ไหมครับ เราก็สามารถต่อท่อฟึบ แล้วก็เสียบตรงเข้าไปในการฉีดทำความสะอาดได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะ นี่ นวัตกรรมหัวพิเศษนะครับผมที่ใช้กับตัวเครื่องฉีดน้ำของเรานะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะมีหัวในการปรับรูปแบบนะครับผม ปรับบริเวณด้วยการหมุนตรงนี้เนาะนะครับผม สามารถเปลี่ยนได้ถึง หก รูปแบบแน่นะครับผม หก รูปแบบทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็คือเป็นแบบ shower นะครับผมฉีดธรรมดานะครับผมเป็นแบบฉีดตรงแบบศูนย์องศา สิบห้า องศา ยี่สิบห้า องศา สี่สิบ องศานะครับผมแล้วก็เป็นแบบแรงดันน้ำที่เป็นแรงดันต่ำๆเพราะว่าบางทีบางครั้งเผื่อเอาไปใช้แบบรดน้ำต้นไม้เนาะถ้าเกิดว่าเอาแรงดันน้ำมากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวต้นไม้เสียหายได้นะครับผมก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ที่หัวนี้นะครับผมต่อมา <coughs> ก็จะเป็นตัว แบตเตอรี่ของเขานั่นเองตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแบตเตอรี่ อี ยี่สิบ นะครับผมจะคล้ายๆกับตัว พี ยี่สิบ นะครับผมตัว P Poland กับ E England นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าสามารถเอาไปใช้งานร่วมกันได้นะใช้สามารถเอาแบตเตอรี่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ามีตัวที่เป็นอุปกรณ์ของทาง Pumpkin เราที่เป็น พี ยี่สิบ อยู่แล้วก็สามารถนำแบตเตอรี่มาใช้กับเครื่องนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาแบตเตอรี่ตัวนี้ไปใช้กับเครื่องนู้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็เป็นแท่นชาร์จนะครับผมที่เรามีให้เลยในตัวเซตเหมือนกันนะครับผมแบตเตอรี่ตัวแท่นชาร์จตัวนี้เนี่ยใช้ชาร์จกับเฉพาะรุ่นของเขานะเฉพาะรุ่นของเขาเท่านั้นนะครับอ่ะต่อมาถึงตัวสุดท้ายก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับผมนี่มาแล้วสวยงามเนาะผมชอบสีมากเลยสีสันค่อนข้างสวยงามนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันประกอบกันดีกว่าผมบอกเลยนะไอ้ตัวนี้ของเล่นเยอะมากอะเวลาเล่นนะมีความรู้สึกเหมือนว่าไอ้นั่นก็ทำได้ไอ้นี่ก็ทำได้เต็มไปหมดเลยอีกส่วนหนึ่งนี่ที่ยังไม่ได้แนะนำตัวนี้นะครับผมจะมีหัวให้อีกสองเบอร์ขออนุญาตหนีบนิดนึงฮึบกับอันนี้เดี๋ยวคุณลูกค้าจะงงนี่จะเป็นหัวสองสีตรงนี้นะครับผมที่มีให้มาในเซตอีกนะครับผมซึ่งสองอันนี้จะแตกต่างกันตรงที่ว่าสีแดงอันนี้นะครับผมจะเป็นการฉีดแบบศูนย์องศานะครับยิงเป็นเส้นตรงนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้ที่เป็นตัวสีขาวนะครับผมจะทำการฉีดแบบให้น้ำกระจายออกนะครับผมหน้ากว้างสี่สิบองศานั่นเองนะครับผมก็สามารถเรียกว่าปรับได้ทั้งตรงนี้มีตรงนี้ให้ปรับมีหัวองศาในการปรับเฮ้ยเต็มไปหมดเลยเรามาลองเล่นกันดีกว่านะครับผมขึ้นมาถึงเบื้องต้นปุ๊บอ่ะ <coughs> วิธีการใส่หัวเอาหัวสั้นธรรมดาก่อนนะตัวนี้นะครับผมตัวปากกระบอกปืนจะมีช่องอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้ไว้ใช้เก็บได้นะครับเสียบเข้าไปปุ๊บสำหรับจัดเก็บไม่ให้หายนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการใส่ไม่ยากแค่ใส่เข้าไปพร้อมใช้งานนะครับผมส่วนการใส่แบตเตอรี่นะครับผมก็ไม่มีอะไรฮะใส่ฟึบเหนียวนิดนึง อ่านะครับผมนี่ตัวนี้นะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็หลังจากที่เราใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับผมมาดูในส่วนของตัวเครื่องตัวอุปกรณ์กันนะครับผมจะมีสองอย่างนะครับผมหนึ่งก็คือด้านหลังตรงนี้นี่ตรงตรงที่นิ้วชี้ผมชี้ตรงนี้เนี่ยครับผมแหมถ้ามีน้ำอยู่ดูน่ากลัวน่ากลัวตัวนี้นะครับผมเป็นปุ่มที่ใช้ปรับความแรงของตัวน้ำนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้ถึงสามระดับเลยนะครับผมที่ตรงนี้เนาะและอีกอย่างหนึ่งครับผมนี่ <coughs> จะมีจุดสีดำๆนี่นะครับผมที่อยู่ตรงตรงนิ้วชี้ตรงนี้ผมเห็นไหมเห็นไหมอ่าตรงนี้นะครับผมมันเป็นเนี่ยเวลาไกล มันก็จะทำงานเนาะแต่ถ้าเกิดว่ากดจากฝั่งนี้นะครับผมฟึบนี่จะมาดูอีกฝั่งนึงจะเห็นว่ามันพองขึ้นมานี่คือจะล็อกนี่ทำให้ไกปืนไม่สามารถใช้งานได้ด้วยอีกต่างหากนะครับผมเพราะว่าเผื่อเวลาที่เราเปลี่ยนหัวเปลี่ยนอะไรเนาะจะได้ไม่ต้องแบบยิงแรงๆกระแทกมือหรือเจ็บมือนะครับผมล็อกปุ่มให้เรียบร้อยแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการเปลี่ยนหัวตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผมเอาต่อมานะครับผมเวลาที่จะถอดนะครับก็แค่กดลงนะครับผมเหมือนสว่านไฟฟ้าแล้วก็ดึงออกปึ๊บเท่านั้นเองก็จะหลุดออกมาแล้ว <coughs> มาเราไปเล่นตัวต่อๆไปกันดีกว่าส่วนในตัวต่อยาวนะครับผมหัวสีเทาตรงนี้เนี่ยมันสามารถถอดออกได้นะนี่นะครับผมเอาอันนี้ออกมาก่อนเพราะว่าง่ายๆต้องจับคู่ดีๆนะหัวสีเทาตัวนี้ไว้ใช้กับพวกหัวระยะสั้นแบบนี้แล้วก็เอาตัวนี้ประกอบ เข้าไปหมุนฟึบนี่ทีนี้ก็จะเป็นแบบยาวนะครับผมพอมาเป็นแบบยาวอันเนี้ยขึ้นอยู่กับเราละว่าเราใช้แบบไหนถ้าเราอยากใช้หัวสีเทาแบบสั้นตัวนี้นะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปหมุนเข้าฟึบก็สามารถใช้ได้นะครับต่อมาครับผมนี่หัวที่บอกว่าเป็นหัวที่สามารถพ่นได้ถึงหกแบบนะครับผมก็สามารถใส่เข้าไปได้หรือจะต่อตรงๆเข้ากับที่ตัวปืนเลยก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ผมมาใช้ต่อแบบยาวเพื่อให้คุณลูกค้าได้เห็นชัดๆนะครับนี่ก็ปรับตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งตรงนี้จะมีลูกศรบอกอยู่นะครับว่าหัวที่เราหมุนตอนนี้เป็นหัวสี่สิบองศาเนาะแล้วก็หมุนเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆแบบที่เราอยากได้นะครับผมจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับเสร็จปุ๊บ <coughs> อ่ะถ้าเราไม่ใช่หัวนี้แล้วเราก็แค่ถอดออกแล้วก็มาเป็นตัวนี้ตัวนี้แหละผมชอบชอบตรงที่อ่ะเราพอเราใส่เข้าไปปั๊บนะครับผมต่อจากนี้การทำความสะอาดก็จะไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไปเพราะว่าจะสามารถอย่างเวลาถ้าเกิดว่าอันนี้ก็คือเป็นฉีดแนวตรงเนาะถ้าเราอยากที่จะฉีดแบบใต้ท้องรถแล้วก็ปรับขึ้นมาปุ๊บนี่ก้มไปฉีดนี่เห็นไหมครับผมหรือถ้าเกิดว่าเราจะฉีดบนที่หลังคาสูงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเรามีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหลังคากันสาดที่สูงๆเราก็สามารถพับแบบนี้แล้วก็ยื่นขึ้นไป นี่แล้วก็ฉีด ได้เหมือนกันเห็นปะตัวนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะหลากหลายในการใช้งานนะครับผมอ่ะก็คือตัวสบู่นั่นเองนะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้ต่อแบบสั้นแบบนี้นะครับผมหรือจะต่อกับตัวปลายที่เป็นปลายท่อต่อยาวอันนั้นด้วยก็ได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มสีส้มนะครับที่ใช้ในการปรับตัวนี้จะปรับอะไรตัวนี้เนี่ยจะปรับปริมาณของน้ำยาครับผมที่เราใช้ในการพ่นออกมาสามารถปรับให้มันเพิ่มให้มันลดลงได้จากที่ปุ่มนี้ด้วยเรียกได้ว่าเห็นไหมผมบอกแล้วตัวนี้ลูกเล่นเยอะ รวมมาถึงดูวิธีการเอาน้ำเข้ากันบ้าง เมื่อกี้นี้เราดูวิธีการเอาน้ำออกไปแล้ว วิธีการทำน้ำเข้านะครับ จะอยู่ที่ปุ่มสีเทาใต้ตรงนี้นะครับ จะมีหัวแบบนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ตัวสายยางเนาะ จะมีหัวแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไป นั่นเอง ส่วนปลายอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมแนะนำว่าให้ต่อกับที่กรองของเขานะครับผมแล้วก็โยนลงไปในน้ำได้เลยนะครับผมจะเป็นกะละมังเป็นอ่างน้ำเป็นแม่น้ำไปเลยก็ได้ แล้วเราก็ทำการเหนี่ยวไกตัวปืนจะทำการสูบน้ำขึ้นมาอัตโนมัติเข้ามาที่ตัวปืนแล้วก็ใช้ฉีดทำความสะอาดนะครับแต่ว่าเอ๊ะหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้บอกว่าใส่ขวดน้ำใส่อะไรได้นี่นะนะครับผมอ่ะเรามาดูกันตรงนี้นะครับผมอันนี้ <coughs> เป็นขวดน้ำเนาะถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำเต็มๆนะครับผมเราก็สามารถใช้สายยางแบบสั้นนะครับฟึบนี่ ใส่เข้าไป อ่าเห็นไหมแล้วก็เสียบ เรียบร้อยแค่นี้ครับเราก็สามารถเอาไปใช้ฉีดทำความสะอาดได้อีกต่างหากด้วยนะครับผมเห็นปะเรียกได้ว่าครบสบายมากครับผมเนี่ยตัวเนี้ยเราถ้าเกิดว่านึกถึงคุณลูกค้าที่ปลูกต้นไม้บริเวณคอนโดก็สามารถใช้หัวที่เป็นหัวแรงดันต่ำในการทำความสะอาดหรือว่าล้างรถมอเตอร์ไซค์จักรยานหรือว่าแม้กระทั่งรถเก๋งครับผมก็สามารถใช้วิธีการนี้ไม่ต้องมานั่งต่อสายไม่ต้องมีสายไฟล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยปุ๊บแล้วนี่ฉีดล้างทำความสะอาดได้ง่ายๆพกพาเนี่ยเนี่ยคือทั้งเซตของเขาแล้วนะแล้วก็สามารถใช้ฉีดน้ำได้เลยจากปกติที่เป็นเครื่องฉีดน้ำเก่าๆที่ต้องมีสายไฟมีนู่นมีนี่พันระยงระยางลากตัวเครื่องตัวใหญ่ก็ไม่จำเป็นแล้วสำหรับตัวนี้นะครับผม <coughs> นอกเหนือจากอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมที่เรามีให้ตรงนี้แล้วเนี่ยสเปคของเขานะครับผมตัวนี้ใช้แรงดันไฟฟ้า ยี่สิบ โวลต์นะครับผมที่มาจากตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมแรงดันน้ำสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ บาร์ใช้งานต่อเนื่องนะครับผมที่ ยี่สิบสอง บาร์นะครับผมตัวมอเตอร์ของเขาเป็นมอเตอร์แบบที่ใช้แปรงถ่านนะครับผมแล้วก็อัตรา flow rate นะครับผมหรืออัตราน้ำไหลของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามจุดแปด นะครับผม สามจุดแปด ลิตรต่อนาทีนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าความแรงก็ใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือแบบพกพาที่ไม่ต้องใช้สายไฟแบบนี้นะครับผมเรียบร้อยครับผมกับ <coughs> ตัวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงที่เป็นแบบพกพาของทางพัมคินเรานะครับผมย้ำกันอีกทีกับตัวรหัสสินค้านะครับผมตัวนี้ ห้าศูนย์สามสองหนึ่ง นะครับผมมาพร้อมแบตเตอรี่แต่ถ้าเกิดว่ามีแบตเตอรี่อยู่แล้วก็เป็น ห้าศูนย์สามสองศูนย์ ได้นั่นเองนะครับผมนี่ตั้งไว้ข้างในเห็นชัดๆสามารถเข้าไปนะครับผมดูสินค้าได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของทางพัมกินต่างๆทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้านะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ YouTube หรือว่า Facebook ของทางพัมกินเราได้ด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคราวหน้าเรามาดูกันดีกว่าว่าคราวหน้าเนี่ยจะมีสินค้าอะไรมา unbox ให้คุณลูกค้าดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมพัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง